กลับมาอยู่กันต่อนะครับกับรายการซุปตาพาตะลุยโฮมทัวร์นะครับต้องบอกว่าวันนี้เราถ่ายรายการนะครับทั้งพิธีกรแขกรับเชิญและก็ทีมงานทุกคนนะครับมีการผ่าน
ลุกขึ้นมาก่อนลูก
swab กันเรียบร้อยแล้ว
นิกเธอไม่ต้องห่วงฉันเลยฉันสวอปทุกวัน
swab ทุกวันดาราต้อง swab ทุกวันนะครับงั้นเบรกนี้ทุกคนใส่แมสหมดเรซซิ่งไม่ใส่แมสอันนี้ถือว่าปลอดภัยนะครับอ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเราให้เฮียเรซซิ่งนั่งเล่นเกมไปเรื่อย
ทุกวัน ครับ อันนี้เกมอะไรเนี่ย
ๆอันนี้เป็นเกมอะไรครับเฮียเรซซิ่งรู้จักไหมครับอันนี้
ไม่รู้ค่ะ
แต่เขาเก่งนะเขาสี่ขวบนี่เขาแบบต่อเองแล้วอะ
เขาเดี๋ยวเขาจะเล่นให้ดูด้วย
ช่วงนี้จริงๆอะเป็นช่วงที่ดารานักร้องคือไม่ไม่มีงานเลยนะดาราก็มีงานน้อยมากแต่แพท ณปภาเมื่อกี้เบรกหนึ่งบอกว่าก็ยังทำงานเจ็ดวันเหรอ
เจ็ดวันจ้ะ
จริงเหรอพี่
จริงคือเราแบบเหมือนว่าเราแบบปรับเปลี่ยนอย่างนิกกี้พี่ว่านิกกี้เองก็มีงานทุกวัน
แต่น้อยลงเยอะ
แค่ทุกคนมันโดนอยู่แล้วน้อยลงเราเป็นพิธีกรนิก
ครับ
พิธีกรแปลว่าเราจะต้องมีงาน on air ตลอดนิกเข้าใจป่ะ
อืม ครับ
เออเออเออ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าพี่มีรายการสดใช่ไหม
ใช่เรามีรายการสดที่มันไม่จอดำไม่ได้ rerun ไม่ได้
อ้าว
เรายังมีรายการที่ต้องมี content ที่จะต้องทำ
นี่เก่งมากอ่าแล้วก็ต้องดึงต้องดึง
นี่ ใครเริ่มก่อน
อ่าเรซซิ่งเริ่มก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ไปแล้วก็คุยไปและเล่นเกมกับเรซซิ่งด้วย
แม่ตาแม่ตาโนตาแม่
อ่า อ่าก็คือต้องมีรายการสดอยู่เรื่อยๆ
เรามีรายการสดปรากฏว่าในช่วงจังหวะนั้นน่ะมีรายการสามรายการที่เป็นรายการประจำ ใช่ป่ะพอเรามีรายการประจำอ่ะเราก็เลยได้ทำงานทุกวัน
อืม ไม่พี่เพชรแต่ว่าตอนนั้นน่ะตกลงอ่ะพี่ก็ไม่ได้ติดโควิดสิบเก้า
เออ ไม่ได้ติดไม่ได้ติด
แต่มันมีข่าวออกใหญ่โตเลยว่าตอนแรกครั้งแรกพี่ตรวจพี่ติด
ใช่คืออย่างนี้เรื่องราวอ่ะตอนนั้นน่ะจำได้ว่าไปตรวจวันจันทร์จริงๆอ่ะตอนเช้าอ่ะตอนสิบเอ็ดโมงก็ตรวจ เอ ที เค ไปแล้ว
ครับ
มันไม่ขึ้นแต่เผอิญที่ต้องไปตรวจอีกอ่ะเพราะรายการอีกรายการหนึ่งที่จะไปทำงานวันอังคารอ่ะเขาขอผล
อืม
ที ซี พี ซี อาร์
ที่มีทั้งยางคอมีทั้งยางจมูก
เป็นแลบเป็นแลบใช่ไหมซึ่งอ่ะเราก็เลยไปตรวจให้ช่วงบ่ายสาม
เออ ครับ
ผลน่ะมันออกตอนเที่ยงครึ่งของวันอังคารปรากฏก็โทรมาแจ้งว่าเออคุณแพทติดโควิดเราก็อ่ะ
อืม
เราติดเหรอ
อืม
เอ๊ะแล้วทำไมตอนเช้าเราตรวจแล้วเราไม่ติด เอ ที เคเอ้ยหรือมันอาจจะสลับอะไรใดๆกันได้
อ๋ออ๋อ ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นพอรู้ว่าติดแล้วเป็นไงบ้างตกใจไหม
ก็หอบของทุกอย่างขึ้นรถรวบทุกอย่างขึ้นรถแล้วก็ตั้งสติว่าจะเริ่มยังไงดี
อืม
ก็เลยโทรปรึกษาคุณนู้นคนนี้เขาบอกว่าไปไปสวอปซ้ำต้องสวอปซ้ำ
อีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่งเพราะอะไรตอนแรกอะตัวเองอะคิดว่าเออช่างมันก็คงเข้าขบวนการรอเตียงหรืออะไรเราไม่ได้มีอาการก็คงกักตัวอยู่บ้านแต่ที่เราเป็นห่วงคือลูกอะเลขาเราซึ่งเขาไม่ได้ตรวจ
ครับ อืม
ที ซี พี ซี อาร์ กับเราวันนั้น
ครับ
ซึ่งหนูติดไหม
ไม่ติดเก่งมาก
ไม่ติด ซึ่งเรา เราเป็นห่วงเขาเพราะว่าเขาไม่ได้ตรวจซึ่งพอเราไปโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยเราก็ตรวจสามคนใหม่หมดเลย
อ่ะอ่ะอีกทีนึงเออ อืม
ปรากฏผลของวันอังคารตอนเย็นน่ะเลยที่ออกมาคือจริงๆมันไม่ติดเลยสามคน
ครับไม่มีใครติดแล้วพลาดได้ไง
ไม่มีใครติดเลยสักคนเดียว
แล้วแล้วขึ้นว่าพี่ติดได้ไงครั้งแรก
เสร็จก็เลยงงไง
เออ
ว่าทำไมพี่ติดคือมันไม่มีจังหวะไหนที่พี่กับเลสห่างกัน
ครับ
แล้วพี่จะติดคนเดียวได้ยังไง
อืม
แต่หมอบอกว่าอยากให้คุณแพทย์กักตัวแยกออกมาก่อน
อืม
เพราะผลอันแรกมันบอกว่าติด
อืม
มันมีอยู่สองเหตุผลหนึ่งคุณแพทย์เพิ่งรับเชื้อมา
ครับ
แล้วยังไม่แสดงอาการ
ครับ
สองเป็นมานานและกำลังจะหายเพราะค่า
อืม
ซี ที เนี่ยมันค่อนข้างต่ำค่า ซี ที ของแต่โรงพยาบาลแต่ละแลบก็ไม่เหมือนกันถูกไหมก็เลยกังวลหนักอีกว่าถ้าเป็น
เก่งมากอ่า อืม
กูเป็นตอนไหนก่อนกูเป็นตอนไหนก่อน
แล้วตอนนั้นพี่กังวลอะไรที่สุดเจอคนเยอะหรือว่ากลัวลูกติดหรือว่า
กลัวลูกติดแล้วก็กังวลมากที่สุดคือกลัวคนอื่นเดือดร้อนนิกกี้คือเรามองอย่างนี้เราอะเจอคนเยอะนิกกี้เวลาเราทำงานอะแล้วแล้วเราวิ่งสามรายการอะเราจะเจอใครบ้างเช้าก็จัดไปแล้วสามคน
ครับ ครับ ครับ
ช่วงสิบโมงจัดไปอีกสองคนตอนนี้ผลกระทบห้าคนแล้วนะ
อืม อืม
ยังไม่พอทีมงานอีกที่จะต้องกักตัวกับเรารวมๆแล้วอะคนที่เจอเราอะแค่วันนั้นอะ
ครับ
สามสิบคนแปลว่าสามสิบคนอะต้องกักตัวพร้อมเรา
โห ครับ
มันเดือดร้อนถูกปะเราเป็นกังวลเรื่องนี้มากกว่าเรากับลูกเราอีก
อืม ครับมีร้องไห้ไหมพี่ตอนนั้น
คิดแค่ว่า ร้องไห้เพราะเป็นห่วงแม่
อ๋อ
เป็นห่วงแม่คือกลัวว่าคนอื่นดูแลแล้วไปลำบากเขาแล้วเราไม่ได้ดูแลแล้วถ้าสมมติเราเป็นจริงๆมันกี่วันว่าจะหายมันจะสิบสี่วันไหมหรือมันจะยี่สิบวันหรือมันจะ
อืม
อะไรคือ เราไม่รู้ว่ามันมันเป็นอะไรที่ใหม่ใช่ไหม
อืมอืม ครับ
เสร็จพอหลังจากที่วันอังคารเราแยกกักตัวมาปุ๊บต่อมาในในวันนั้นเนี่ยคุณหมอเขามีการเอ็กซเรย์ปอดตรวจเชื้อสวอปใหม่
อืม
ตรวจเลือดอีก
อีกทีหนึ่ง
ทั้งหมดทั้งมวลตอนเย็นของวันพุธเนี่ยรู้ผลชัดเจน
ว่า
ไม่เป็นและไม่เคยติดเชื้อมาก่อนพอตรวจแล้วปอดเราสะอาดมาก
ครับ อืม
เราไม่เคยสู้กับอะไรมาก่อนเลย
ครับ
แล้วเราไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่
อืม
ปอดเราเคลียร์มากหมอบอก
ครับ
เลือดเราไม่เป็น positive
อืม
แม่กินน้ำชาแม่ชอบกินน้ำชา
น้ำชาด้วยนี่น้ำชาเออ
มันก็เลยแสดงให้เห็นว่าเราไม่เคยได้รับเชื้อ มาเลยและไม่ใช่ซากเชื้อที่กำลังจะหาย
ครับ
ซึ่งบางคนน่ะจำได้ว่าพอเราประกาศว่าเราไม่ติดอ่ะบางคนยังพิมพ์มาเลยว่าขอให้หายเร็วๆนะบอกว่าไม่ได้เป็น
อ่าแสดงว่าแน่นอนก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่มีเชื้อโควิด สิบเก้า
ไม่มีไม่มี
แต่ที่คนเขาประทับใจกันก็คือคนเขาเห็นแบบน้องเรซซิ่งอะ
เลสตอนนั้นเลสปลอบแม่ยังไง
เลสบอกแม่มีคลิปที่แบบว่า
ตอนตอนแม่ขับรถอ่ะ
ตบไหล่แม่น่ารักมากเลยตอนนั้นน่ะ
แล้วเลสทำยังไงนะที่แม่ร้องไห้นั่น หนูทำยังไงอ่ะ
จำได้ไหมครับเรซซิ่ง
จำได้ไหมลูก
ก็อยากไปดูแม่แต่ว่าแพทกลัวแม่ติดไง
ไม่เป็นไรเลยพี่แพทจ้ะ
เอออาบน้ำแม่ทุกวันนะ จ้ะ เออฝากด้วยนะ แล้วก็
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวให้สู้เอาของมาไว้ที่ที่หน้าห้องแพทนะไม่ไม่ต้องเจอแพท
ได้แพท
เออเออ
ในฐานะคนเป็นแม่รู้สึกไงบ้างที่แบบว่าลูกอายุแค่แบบสามสี่ขวบอะ
อืม
ตบไหล่เราปลอบเราบอกไม่เป็นไรนะแม่นะ
ก็ร้องไห้ก็ดีใจอ่ะ คือเขายังไม่รู้หรอก เขาก็แค่รู้ว่าเออแม่ร้องไห้แต่ก็ยังไม่แบบว่า
อืม
เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย จนมารู้อีกทีคือตอนที่แพทต้องแยกกับเขาอ่ะ
ครับ
เขาถึงได้รู้ ตอนช่วงกลางคืนที่เขาอ่ะไม่ได้นอนกับพี่อ่ะ เขาถึงได้รู้ว่า
อ่า
อ้าว แม่ไม่อยู่เหรอ
ครับ
นึกว่าแม่ออกไปแบบทำงานแป๊บเดียวหรือออกไปหาหมอแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับอย่างเงี้ย
เกิดมาไม่เคยแยกกันพอไอ้โควิดเนี่ยมันทำให้เราต้องแยกกับลูกมันเป็นยังไงบ้างพี่
ใช่ คิดถึงนอนไม่หลับ
อืม
จำได้เลยพยายามนอนแต่นอนไม่หลับ ก็เลยต้องคอหาเดอะแก๊งให้ช่วยคุยเป็นเพื่อน
ครับ
วันนั้นจำได้เลยไม่ไม่ไม่พยายามไม่คอหาลูก
อ่า
กลัวคิดถึง
ฮะแต่ก็ถือว่าโชคโชคดีมากๆที่ไม่เป็นแล้วก็ตอนนี้ก็ดูแลตัวเองดีนะพี่เนาะ
เราก็ทำได้เท่านี้แหละ
ครับ
คือสุดท้ายอ่ะที่เป็นห่วงตอนนี้มากที่สุดคือลูกอ่ะไม่ได้ใช้ชีวิตเลย แล้วการเรียนออนไลน์มันไม่ไม่
ตอน
work อ่ะสำหรับเลสนะ แต่คนอื่นอาจจะ work แต่สำหรับเลสคือ ไม่ work
พี่แต่เรียนออนไลน์สำหรับผมนะผมว่าต้องมีพ่อแม่คอยดูแลนะเพราะถ้าเด็กอะไม่มีพ่อแม่ดูแลเล่นเกมนะ
ลูกเรียนก็เหมือนแม่เรียน ก็ที่เขาแชร์กันไงว่าครูอย่าเพิ่งสั่งงานใหม่
เออ
แม่ทำไม่ทันแล้วแม่ทำไม่ทันแล้ว
จริงไหมที่คุณอะอยากให้ลูกเรียนนานาชาติเพราะว่า อยากให้ลูกพูดได้แต่เด็กเพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดวันหนึ่งพูดไม่ได้เนี่ยต้องไปเรียนเมืองนอกเราทำใจไม่ได้
คือเราก็ตัดปัญหาไงว่าเออถ้าเราเรียนอินเตอร์ตั้งแต่ตอนนี้ก็ไม่มีเหตุจำเป็นต้องไปเมืองนอกป่ะแต่ก็ไม่รู้อีกมันเป็นเรื่องของอนาคต
ครับ
อันนี้เราคิดแทนเขาไว้ก่อนเนี่ยตั้งแต่ขวบจนตีสี่ขวบก็เออเอออย่างเงี้ย
อืม อ่าแต่จริงๆน้องเขาเจอคนเยอะนะเขายังไม่
ไม่เขาอะไม่
ไม่ชินหรอ
ไม่ชินเป็นเขินเนี่ยเขาตอบนิกเยอะแล้วนะ
นี่ตั้งแต่เปิดรายการมาตอนผมก็เนี่ยอื้ออื้อกลับจำผมได้ไหมไม่
ไม่ได้เออปกติไม่พูดเลย
พี่แพทพี่แพทแล้วตอนเนี้ยน้องโตแล้วน้องน่ะดังมาตั้งแต่เด็กๆจริงๆมีงานในวงการติดต่อน้องมาเยอะไหม
ส่วนใหญ่เป็นโฆษณาพี่นิก
ครับ
ตอนนี้ก็พี่เลสเป็นโฆษณากี่ตัวแล้วครับ
กี่ตัวครับเป็นพรีเซนเตอร์
อ่านับให้แม่หน่อยกี่ตัวนะ
กี่ตัวครับตอนนี้
สามตัวแล้วพี่นิก
โอ้โหเก่งนะ
ทีนี้เวลาทำงานโฆษณา มันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เรานั่งคุยกันอย่างนี้นะนิกกว่ามันจะได้หนึ่ง take อะหรือรูปอะหนึ่งรูปที่ลูกค้าจะเลือกแค่หนึ่งรูปอะเราต้องถ่ายประมาณห้าร้อยครั้ง
อืม
ห้าร้อยครั้งเราต้องยิ้มเหมือนเดิมอย่างต่ำคือสิบห้าครั้ง
ครับ
มันทำสามครั้งมันก็ไม่อยากทำละ
อยากรู้แม่ต้องบิวลูกยังไงว่าเออถ้าวันเนี้ยไม่เป็นไรเพราะแค่ถ่ายรายการแต่ถ้าเกิดถ่ายโฆษณาที่มัน production ใหญ่ๆเงินเยอะๆอ่า
อ่ะ เอาเอาของจริงเหรอ เอาของจริงเหรอ อ่ะพี่เล็กทำ ไม่ทำสิทำคือทำหน้ากล้องมันจะได้ผ่านไม่งั้นก็ไม่ได้กลับบ้านไง ยกนิ้วค่ะ ยกนิ้วหนึ่งนิ้ว เย้ เออได้แหละยกนิ้ว เออแล้วก็ถือจาน แล้วก็ถือจานไง ฮานี่ไงจะเป็นอย่างนี้
อ่า
เสร็จพอไม่ทำปุ๊บเราก็บอกว่าได้เอ๋ยเก็บของใครทำก็ทำใครไม่ทำก็ทำอยู่ที่นี่แหละ
เออถึงยอมทำ
ถึงยอมทำ
ตีลูกบ่อยไหมพี่
ตอนนี้ไม่ค่อยแล้วตอนนี้ใช้เสียงนี่เสียงยังไม่มีแล้วนะ
อืม
วันๆอ่ะเพื่อนบ้านอ่ะคงเบื่อเพราะเพื่อนเพื่อนบ้านได้ยินแต่คำว่าอะไรเล็ก
ทะเลาะกัน
เล็กแม่บอกแล้วใช่ไหม
อ่า
หนึ่งสองไอ้เล็กบอกแล้วอย่าไปดึงต้นไม้
เหรอ
ทั้งวัน
ทั้งวันใช่ไหมลูก ใช่เนี่ย แม่แม่พูดอย่างนั้นไหมใช่ไหม
ระเบิด
ระเบิดเหรอ
ระเบิด
โรบอท
ระเบิด
ฮะ
ระเบิด
โรบอกแม่เหมือน robot
โรบอท พี่ดุที่สุดที่เคยทำกับเรซซิ่งอยากรู้คืออะไร
อะเลดแม่ดุหรือเปล่าเลดพูดไปฮะ
ดุ
<coughs> เอาใหม่เลดแม่ดุหรือเปล่า
ดุ
อันไหนแม่ดุเยอะหรือแม่ดุน้อย ดุเยอะ
ดุเยอะ
แล้วเวลาแม่ดุแม่ชอบพูดยังไงไหน cover แม่ดิ
นี่นี่นี่แม่ผลักหนู
ไม่ไม่ไม่ ทำไมจะไม่เคย
เหรอผลักลูกเลย
ตัวลอยเลยตัวลอยเลยใช่ป่ะ
เหรอ
แม่ตัวลอย
แม่ตัวลอย
แม่ตัวลอยแม่
แม่โดนผี
แม่โดนผีอำอะไรอ่ะ
ดูสุดตอนนั้นคือโกรธเขาเรื่องอะไรที่ดูสุดใส่เขา
นี่แหละอย่างนี้แหละไอ้พูดเราไม่ฟังไม่ฟังนี่แหละ เล่นเล่นเล่นไม่ดีอ่ะเล่นกับผู้ใหญ่ไม่ดีหรือโยนของอะไรเงี้ย
ครับ เหนื่อยไหมพี่เอ๋ยอ่ะถามตรงๆเลี้ยงเรซซิ่งเหนื่อยไหม
เหนื่อย
ไม่จริง กูเหนื่อยกับมึงสองคนนี่แหละ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมอ่ะเลี้ยงเรซซิ่งเหนื่อยไหม
นิกกี้ไปถามมัน
ตามวัยตามวัยค่ะ
แล้วแม่แม่เขาดุไหม
ดุมาก
เขาดุพี่หรือเขาดุลูกเวลาเขาดุ
ดุทั้งคู่
เหรอ
เธอเหมือนฉันมีลูกสองคน
หนูชอบตีกับเล ส
มันอะชอบสองคนชอบตีกันแล้วชอบตีกันในรถก็พี่เอ๋ยอะก็เลสอะก็พี่เอ๋ยอะเอ้ยเอ้ย
เออ
เลสเงียบๆก็พี่เอ๋ยอะนี่เฮ้ยเจ็บนะเอ้ย
อืม
เลสเงียบๆยังอีกใช่ป่ะ
เออ
ได้แป๊บหนึ่งนะ เข้าข้างทาง
ครับ
ลงไป
ไล่ใคร
ทั้งคู่ลงไป
ฮะ ทั้งลูกทั้งพี่เลี้ยง
นี่ ลงไป บอกให้ลง ไม่ลงใช่ไหม
อ่า
ดึงมันลงจากรถเลย
แล้วแล้วแล้ว
นิกกี้กูดุกูดุมาก
เหรอเขาไล่จริงไหม
ไล่จริงค่ะ
แล้วพี่ลงไหม
ไม่หนูอ่ะไม่ลงแต่เลสอะก็คือแบบร้องไห้ เลสก็แบบเหมือนกระโดดมาข้างหนูแบบเกาะอะไรเงี้ยพี่เพชรก็ดึงเลยดึงจริงแบบเอาจริงมากตอนนั้นคือกลัวมาก
อ๋อ เหรอ
ดุมากค่ะ
โอ้ดุมากนะพี่เพชรนะ แม่กับพี่เอ๋ยใครใจดีกว่า
ใครใจดีกว่ากันบอกได้แม่ไม่ได้ดุอะไรขนาดนั้นหรอก
ใครใจดีกว่า
พี่เอ๋ยใช่ไหม แม่เหรอ มาอะ แล้วเลนรักใครมากที่สุด
หยิกลูกปะเนี่ยไม่นะ
ไม่ไม่ไม่
เหมือนหยิกนะเหมือนหยิกลูกนะ เหมือนมือหยิกลูกนะข้างหลังอะ
เลนรักใครมากที่สุด นี่ฟังชัดๆเลนรักใครมากที่สุด
รักแม่ spoil ลูกไหมพี่แพท
ไม่
ถ้าลูกอยากได้ของเล่นล่ะ
ไม่
ไม่ให้เหรอ
ไม่
พี่พี่พี่ให้ไหมถ้าลูกขอของเล่นนะพี่ให้ไหม
ไม่
ให้ไหมไม่ให้เหรอถ้าถ้าถ้าอ้าว
ไม่
เอาไหมเอาของเล่นไหม เอาครับเอาไหมอันนี้อันนี้พี่ให้กับบ้านเอาไหมครับ
อ่ะเอาค่ะ เอาไหม ไม่เอา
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 แล้วเขาชอบอะไรแบบนี้
แล้วชอบอะไรแม่จะได้ซื้อ ซื้ออะไรครับ ซื้อคอม
คอมพิวเตอร์
สี่ขวบจะเอาคอม
สี่ขวบเอาคอมพิวเตอร์เอาคอมไปทำอะไรครับเรซซิ่ง
ไปเล่นเกม
เล่นเกมเล่นเกมวิชาเรียนที่ชอบที่สุดวิชาอะไรครับ เล่นเกมเฮ้ย
cast เกมเขาอยากเป็นนัก cast เกม
พี่ พี่ต้องสนับสนุนนะตอนนี้เกมนี่ถือว่าเป็นนักกีฬาอาชีพแล้วนะของไทยนะ
ขี่ม้าไหมอยากขี่ม้าไหม
อืมไม่อยากเลี้ยง
อยากเลี้ยงอะไรลูก
ม้า
อยากเลี้ยงม้านี่พี่นิกกี้มีม้าเอากี่ขา
ไม่ใช่คนละม้า คนละม้าคนละม้า
อยากได้ม้ายูนิคอร์น
เอาม้ายูนิคอร์น
ใช่อยากได้ม้ายูนิคอร์นอยากได้
อ่าโอเคทีมงานไปหาม้ายูนิคอร์นให้เรซซิ่ง นะครับเดี๋ยวเบรกหน้านะครับเราจะขออนุญาตนะครับถามพี่แพทเรื่องความรักหน่อยเพราะวันนี้สดๆร้อนๆเลยมีข่าวเรื่องความรักของพี่นะ
จริงเหรอ แม่มีความรักไหม
มีไหม ไม่มีอ่ะ
นี่ไง
ห่วงแม่ไหม
ห่วงไหม
ห่วงไหมเบรกหน้าเดี๋ยวจะมาถามเรซซิ่งว่าห่วงแม่ไหมนะครับแล้วเรื่องความรักของพี่แพทตอนนี้เป็นยังไงช่วงหน้าซุปตาพาตะลุยครับ อย่าลืม subscribe นี่เป็นไงไอ้นี่ subscribe แหมจะบ้าเหรอนะครับ subscribe นะครับแล้วก็ติดตามรายการซุปตาพาตะลุยแล้วก็รายการดีๆอีกเยอะของ AMARIN TV HD ช่อง สามสิบสี่ นี่ด้วยนะครับ